สวัสดีครับผมขงเบ้ง ส.ทองภูบาลครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งเต็มๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ซ้อมอยู่ที่บ้านครับ
ที่ไหนอ่ะ
เทพราชครับ
ตอนนี้กลับไป
แปดริ้วทางเซา
กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นคู่บ่าวสอนเรามั้ง
ครับผม ก็มีเพื่อนเข้ามาปั้มให้
อ๋อก็มีเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆที่แถวนั้นช่วยกัน
ใช่ครับ ครับผม
ก็คือกลับไปไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
ทุกทีเราซ้อมอยู่ที่ค่ายศรีโอปอ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายเสียวปอครับ
ใช่ไหมอ๋อไฟต์นี้เลยกลับไปบ้านแล้ว
ครับผม
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
อยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยหมัดครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ย
สิงห์ศึก
สิงห์ศึกเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคย
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ครับผม ก็ดูดูมาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็เหมือนสไตล์คล้ายกันนะ
แล้ววันนี้มาเจอกันเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์บนเวทีครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขวุ้นเขาเบอร์ทีเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ล่าสุดเราไปต่อยไปที่
น่าดำเนินครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ครับผม ต่อยกับสายฟ้า
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
พลาดแพ้คะแนนแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ครับ ขาด
อ๋อมา
มาแทนด้วย
อ๋อวันนั้นเรามาแทนก็เลยร่างกายไม่ดีนะ
ใช่
วันนี้มวยในรายการเลย
ใช่ครับ
วันนี้เรียกว่าร่างกายเป็นไงบ้าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ไปแทน
ครับผม ร้อยยี่สิบสองได้
วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับ เกินจุดสามครับ
จุดสามพันเรียบร้อยแล้วร่างกายเป็นเต็มร้อยนะพร้อมแจ้งเกิด
ครับผม ครับผม ผมยังเกิดครับ
ไม่เกิดมากี่ไฟต์
สองไฟต์แล้วครับ
สองไฟต์ติดเลยวันนี้ก็ลองเกิดแล้วล่ะ
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาสามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ก็ประมาณแปดสิบได้ครับ
คนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนคลับฉะเชิงเทราเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสู้ที่
วันนี้เต็มที่นะอ่าพร้อมแจ้งเกิดนะอ่ะขอให้โชคดีนะครับ
ครับผม ครับผม